สบายดีพี่น้อง วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะขายของ ของอาทิตย์นี้ เมื่อนี้จัดแบบจุกๆเลยพี่น้อง น้ำหวาน ผัวยายแปมาได้มาแต่เด็ก
เสียงเน่าเน่าเทียบเนาะ เขาบ่ได้เท่ว่ะถ้าจะสอบนี่ถ้าสอบเลย
อีชีก็ไปบ่ ไปสาม เจ้า เจ้าอยู่เฮือน
ว่า
เขาไปหมัดเข่าหาเงิน
มาเขา
อีแม่เอ้ยเบิ่งแน่นั่นปีนลงละพุ่น
เนาะ โอเก่งเ
<coughs>
ร
รถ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 เรารถ
พอเท้าลาดร้านในรถรถ ข้อเบาลงจักเถื่อมันก็ปีนขวมหรือตี้
ไปไปไป เก่ง
เก่งโพดนั่น
<laughs> ไว้ได้ <laughs>
บ่ให้เขา รอด
มันบ่ได้มีปัญหากับเจ้าบ่ให้มันเข้าเด้อ
นะแห้ง
ข่อยสิบอกเด้อมันก็จะแข้งเขาโลดเออ
เอาคาบบ่เลยเอา แห้งเขาอีก <laughs> สลัดครับ
ครึ่งเมียประตูมันบ่ได้มีปัญหากับเจ้าอัดประตูบ่ให้มันเข้า
ล้มเลย
<laughs> มันก็จะแข้งเอา
เคยอีก หาขนมเนื้อปลาเลยกินเนื้อปลา
ได้ยังจะเช่าได้เถอะ
น้ำตรง
ยาตึกละบัด
เป็นขาจูบเป็นเลยนะ
ตาจุ่ม
เป็นเป็นให้หน้าเลยกัน หาเพื่อนก็เป็นกลับคืนมาให้ไว้บัน
เออคืออยู่
หนักมันบุกเลยจูบแล้วเข้าไป
เจ้ามาชื่อเพิ่นพากันไปแล้วสามมันแม่ลูกเขาน่ะ
เออมันตื่นในที่นี้ยังนี่
หนูเคยบ่
ยากยังไม่ได้เป่งเอาโหลดสบาย <laughs> ไม่ต้องชู กล้องเอาละเถ่า กล้องปลาไว้ ไล่เองมั่ง ใช้ดูมันหนาวนะ อ่า
ถ้าสิไปล้วนน้ำมันมันก็ใส่ระบบปีนแล้วก็แล่นโลด นี่เนี่ยเอาไปละบาทเนี่ย
ไปเบิดนั่นหรอก
อยากได้อันนึง
น้องแกะไหม
แกะ
เอาตัวไหนเอาตัวไหนชี้ชี้
หนุ่มนาว เอาอันนึงเอาบหลายดอก เมื่อวานได้ขนมห่อนก่อนเดียวกันไปเลย ห่อนบ่มายุ่งอีกเลย
ยายก็ให้เป็นยายก็ได้
ให้ไผ
โอ้โหเป็น เป็นนั่งยังบอกเสือทางเสือได้ได้มาเขาได้พอได้พอที่นะ
อืม
นั่งเล่นนี่ฮะเขาจะทำบัญชีนะ
ผัวเมียเขาปันยังหักกันยังอยู่นำกันอยู่
เนี่ยมาให้เงิน
อืม
ยาแล้วว่ะกูว่ายังงอกว่ะ
อืม
มามาเฮ็ดบ่ได้ยาว่ะ แม่มันก็ไปน้ำอยู่ มันจะไปเขาจะเขาเขาจะเขาอ่ะนะ
อืม
บางทีเอ้ยลูกเฮ็ดเอาเลยเฮ็ดให้จะยากเขาได้เฮ็ดเอาเอา อืม บางทีให้ลูกมาเนี่ยมานอนเฮ็ดอย่างเงี้ย มาจนบ่ายเลย เขาสามโมงแล้วจะเรียกให้ลูกเคยไปไปอยู่บ้าน
อืม
อ่า มัดแล้วไม่ได้ตัวมันยากนะ
อืม
แต่มันง่ายตัวเขา เขาดังอะไรรีบไป
อืม
เบิดแล้วก็ตัวมันยากไปแต่ โทรมาหาเมีย
อืม
ตัวมันยากเบิดแล้วบ่ใช่เมียจะจอดว่าเบิดแล้วที่ พอมัดเบิดแล้ว มันริ้วไปเลยว่ะ ริ้วมา แต่เราขับ โอ้ เออเยอะเก็บมัน แล้วมาเห็ดมันเมียอยู่ตรงพวกเมีย
รวยเอามาเคยมากแต่ถ้ายกยกเอาโด
มีเลยพอบางง่ายนะมันมีอยู่ดอกเห็นอยู่ชอบไปเขาชอบไปเขาจะว่าว่า
มีแต่คนถึกใจเป็นล้าน อืม
มันว่าเขาคิดใจแม่แห้งอะไรเนี่ย ชอบไปอยู่ไปอยู่เขาดอก เขาจะเบิดเหนียวเขาจะก่อนมันไว้อยู่ ประมาณนี้ก็ได้
แม่ว่าเอานั่งนั่งถามแม่ไปค้าลูกชิ้นให้อ้ายก่อน แล้วแม่เนี่ยตัง อันนี้นี่
นอนดีซีซี
อดเอาอดออมเอากันนั่นแหละ แล้วได้เฮาก็บ่จักคำสิเว้านะเฮา เอาไปฮะ นี่สามลูกนี่ก็อิ่ม ลูกบักใหญ่นี่ เขาขายอยู่บุญสามลูกสาว สามลูกสาวพันเขาขายนี่ ไปขายสามลูกสิบ ล่ำกินพุ่น หอยต่ำลงกว่าเก่าก่อนหอยสูงบ่ได้ พญาเคียมจะเก็บเงินเรื่อยๆอยู่มันอยู่ ใช่ครับ
หามันมีไปเป็นไร
อืม
เดี๋ยวหาผ่าไปผ่าตัว
เดี๋ยวเก็บไปเลยผู้คือบ่ได้เก็บใบแสนเนี่ยพอวะ
เขาไม่ใช่ดีกว่าเนี่ย เอาที่เขาเขาได้พัดก่อนเขาหนึ่ง
<laughs> จะหยอกกล่องบ่ลูก ฮะ สบายดีป่ะลุง
น้ำ
เอาภาษาหยังเฮ้ย <laughs> สบายดีป่ะลุงสบายดีป่ะลุง
ใจ
สบายดีป่ะลุงเนี่ยเห็นไหม งงงงงพอวะ มันยังยองยองนะ วันนี้จะหมดไหมพ้นกระชิตกพี่น้อง โอวัลตินชาเขียว ชาโอติน ชาเขียว ชาเย็น เหรอ ซื้อมึงเห็นยังแล้วเราไปซื้อน้ำจิ้มเอื้อยเด้อฮัม จิ้มลูกชิ้น
ให้ตัวประกันหาเที่ยวก็ได้
หึ
ให้ตัวประกันหาเที่ยวก็ได้นะ
<laughs> มาเวียนะ
ไม่แนะนำที่อยากมันนะ เออ
มันใส่ได้ย้อนได้พ่อเฒ่า มันเฮ็ดมันเฮ็ดนะมันเฮ็ดกลัวเด็กน้อย
อันนั้นโอ้ย บ่บ่ได้บ่บ่พังโลดนะ
เออขายดีขายด
เออ
ี
รถเออยังในลายทางหลังนี่กันนะ
คู่มือมือละสองสามรอบ มันใส่มันได้เวียกบ่เวียนั่น
แล้วจังว่า
อืม
ถ้าใครก็บอกกันหาเทื่อขึ้นนั่นแหละ
<laughs>
อืม มันย่องมันไหนไอ้นี่ ทางด้านนาโอ้ยเล็กก็ว่ายากนะ
ยากแล้วมันคนแก่แหละไม่แก่เบ็ดยากแล้ว
แก่ แก่เลย
มันมันไม่อ่อนมันไม่แก่เบ็ดยากแล้วลูกเคยเจ้าหัน
ไม่เห็นเลย
แต่อ่อนขนาดนี้ยังดัดเอาอยู่
เดี๋ยวไป แก่เอาโอ้ย ของงูน่ะอยู่บ้านใหญ่น่ะแล้วถึงเรามันนี่มันรับบ่ได้เป็นไง
เฮ้ย ใจ ไม่ใช่เออเห็นหรอ มันอันนั้นแล้ว เบ็ดยากแล้ว โอ้ ลูกเบ็ดบ่เบ็ดบ่พื้นมันอยู่ในใจ มันเห็ดได้เบิดคนนะคะมันอยากดี ช่วงจางไปบ่จักว่าเหมือน โอวัลติน อ่ะแล้ว เจ้าสิจางไปบ่จัก ชิมมึงดู กินกันนะมันเข้ากันอยู่บ่จางหรือหวาน พอดีอยู่บ่
เนี่ยโอวัลตินอยู่นะ
จ้ะ
เขาจ่ายค่าหนึ่งหกพัน
แม่นบ่เฮ้ย
สิบเอ็ดพันเลยค่ะเอาอันอาทิตย์อะ
โอ้แล้วเจ้าสิจ่ายหกพัน
อืม
เจ้าสิค้างเงินเมียนอีก ห้าพัน
อืม
โอ้ ไปย่างสิไปอะไรอาวอนขนมได้ห่อหนึ่งแล้วก็ย่าง เฮ้ย แม่ มันเอาทั้งเทิงบ่ได้บ่เทิงมันก็กุมกัดทั้งก้นมันแล้วมันก็ดึงเอา
ครับปั๊บปั๊บตะปูดิ อ๋อพูดพูดพูดครับพูด
น้อยกระเป๋าขา แม่อะไรงูเงี้ยเขียวกระป๋อม
มีใครสนใจอยากกินหน่อมกระปูบ่
อ้อมกระปู
เออ
แต่มันบ่มีเหรอ
มีอะจะหายเอาบ่
อ้อมกระปูมาจ้ะ
นี่นะไอ้
น้ำไม่ใช่หรือว่าน้ำหวยหรือว่า
เต็มไปได้กับขู่นี่
หึ
น้ำหวยไม่ใช่หรือบ่
ไปอ้อมติ
เออ
ยัง
ยังผู้พาย
ตะปูอ่ะนะบ่
อืมใช่ป่ะ
เออ
หึ
บ่ใช่ครับ
กินไหม
น้ำใช้
กินนะเย้
มันจะใช้จะได้ผลใหม่
กินนะ
คนน่ะฮอดมือวันที่สิบทั้งเบิ่งอีก อยากตาเข้ากับบ่ได้ตา
ล่าสุดนี่มันแห้งๆ
อืม
มันโตโคตรจะด่างผมตายเบิดเลย
นักแต่บักอันนี้ว่าโอ้ยหาหามึง เกี่ยเอ้ย เปลี่ยนแพมเพิร์สเด้อลูกเด้อ
มันโหกร้ายกับป้าดน่ะย่านงูแฮะ เห็นบอกงูเห่าคุณคุณหลังว่า
เมื่อละบ่ ไปเมื่อ
มันยังกับโน่โน่
มาเบิ่งงัว ถาเขา
เฮ้อ
เขาไปหาเงินก็ดิ
ไปมาอยู่ไสฮะ
ให้เขาไป เจ้าก็พักผ่อน
เนาะ
เมื่อวานนี่เจ้าไปล่ะเด้
ไปมาอยู่ไสฮะ
ไปหมัดของไผบ่ฮู้ ลูกเคยไปลูกเคยไปเห็นเขาอัน
ของตก
ตัดเพราะว่าแล่นตาสวดมาเฮาบ่มัดฮอดเขาเมื่อวานนี่ <laughs> มี
ปล่อยมาไปแล้วเนาะ
มีแต่เมียกุมมัดอีซีมได้หกร้อยต่อผู้เดียวมัน
ป้าโต
ยายแปกับผัวได้แปดร้อยว่านนี่
ป้าโต
ร้อยละหกสิบ
โอ้โอ้
ผัวอีซีน่ะแล่นมาสะเลงเสง
หายฝนมาแล้วยายอีร้อยไปตื่นหายฝนเด้อ มันบ่ไปตาหายเมียนบ่ลูกอ่ะน่ะพอดีหมาไปหย่ำไปนี่บ่
จักละ
ฮะ
บ่ฮู้
คันเขาว่างไปเขาหายก็ตีลูก มันอุ้มยุ่มอุ้มยิ้มค่ะผักเนี่ย เสือมันมาแห้งกับเปียกเบิดอยู่แล้วฮะมันผักลง
บางเรื่องเราก็บ่ได้เว้าออกคลิปดอกพี่น้อง เรื่องที่มันหนักหนาสาหัสก็บ่ได้เว้า ส่ำนี้แหละพี่น้อง
อีนางไปเฮ็ดหยังค่ะ
คลิปนี้ก็ได้ ไปนั่งอยู่ซื่อๆ โอ้ย เมื่อยนำเด้
เมียเอ้ย